ตั้งแต่มุมที่ไม่มีใครเคยไปเยือน ไปจนถึงพื้นที่ที่ท้าทายตรรกะทั้งปวง ล้วนมีสถานที่บนโลกที่แปลกแยกจากความธรรมดาอย่างสิ้นเชิง บางแห่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล และบางแห่งอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่ แต่ล้วนมีรูปแบบการดำรงอยู่ที่แตกต่างกันออกไป ในบางกรณี สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากสาเหตุทางธรรมชาติที่ผิดปกติ ในบางกรณี สิ่งที่น่าประหลาดใจคือการเวลา สภาพภูมิอากาศ หรือการแทรกแซงของมนุษย์ ได้เปลี่ยนแปลงสถานที่นี้ไปอย่างไร การเปิดตัวจุดหมายปลายทางนอกกระแสนี้เริ่มต้นจากจุดที่ 12 ซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งเบลีส สถานที่แห่งนี้รู้จักกันในชื่อ Great Blue Hole รูปทรงใต้น้ำลึกที่กลมกลืนเป็นวงกลมอย่างสมบูรณ์แบบ ตัดกับน้ำทะเลใสสะอาดโดยรอบได้อย่างชัดเจน เมื่อมองจากบนฟ้าจะเห็นโครงร่างสีดำของหลุมนี้อย่างชัดเจนกลางมหาสมุทรคล้ายกับรอยแยกบนพื้นทะเล ในความเป็นจริงแล้วหลุมนี้เป็นหลุมยุบตามธรรมชาติที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นในยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย ซึ่งระดับน้ำทะเลต่ำกว่ามาก เมื่อถ้ำถูกน้ำท่วม หลุมแนวตั้งนี้ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งปัจจุบันดึงดูดนักสำรวจ นักดำน้ำและผู้รักธรรมชาติ โครงสร้างภายในประกอบด้วยชั้นหินนอกหินย้อย ห้องที่พังทลาย และทางเดินใต้น้ำที่ยากต่อการสำรวจ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มาที่นี่โดยเรือทัวร์ที่จอดอยู่บริเวณขอบ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ดำลงไปสำรวจภายใน น้ำภายในมีความหนาแน่นและเสถียรมาก ทำให้สามารถแยกชั้นต่างๆ อย่างชัดเจน ทั้งในด้านอุณหภูมิและความเค็ม ลักษณะพิเศษนี้ทำให้ความลึกของหลุมนี้เอื้อต่อระบบนิเวศที่ยังคงแยกตัวจากสภาพแวดล้อมทางทะเลภายนอก สีน้ำเงินเข้มที่เป็นที่มาของชื่อนี้เกิดจากความลึกของใจกลางหลุมที่มากเป็นพิเศษ ซึ่งดูดซับแสงได้เข้มข้นกว่าบริเวณรอบนอกที่ตื้น แม้ว่าจะถูกล้อมรอบด้วยแนวปะการัง แต่ขอบของหลุมกลับมีรอยยุบตัวลงทันที ซึ่งสร้างผลกระทบทางสายตาที่โดดเด่น รูปทรงที่คมชัดของหลุมนี้ไม่ได้เกิดจากการแทรกแซงของมนุษย์ แต่เป็นผลโดยตรงจากการพังทลายของเพดานถ้ำตามธรรมชาติ ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาพื้นที่นี้เพื่อทำความเข้าใจว่าโครงสร้างเหล่านี้ก่อตัวขึ้นในส่วนอื่น ๆ ของโลกได้อย่างไร อย่างไรก็ตามด้วยรูปทรงที่แม่นยำ สีเข้ม และตำแหน่งที่ตั้งที่ห่างไกลจากชายฝั่งทำให้หลุมนี้โดดเด่นกว่าหลุมยุบในทะเลที่เป็นที่รู้จัก ความลึกในแนวดิ่งจากผิวน้ำลงสู่ก้นหลุมมากกว่า 120 เมตร ความลึกนี้ประกอบกับการมองเห็นโครงร่างที่ชัดเจน ก่อให้เกิดภาพที่ดูแปลกตาเมื่อเทียบกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ แม้ว่าจะมีหลุมที่คล้ายคลึงกันอื่น ๆ ในโลก แต่ไม่มีหลุมใดที่มีสัดส่วน ความโดดเดี่ยวและความสมมาตรเท่ากับหลุมนี้ เส้นทางเดินไปยังจุดที่ 11 เปลี่ยนทัศนียภาพและตั้งอยู่ทางตอนในของแคนาดาตะวันตก ในพื้นที่กึ่งทะเลทรายใกล้เมืองโอโซยูส รัฐบริติชโคลัมเบีย ปรากฏแหล่งน้ำตื้นๆที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดในช่วงฤดูร้อน นี่คือทะเลสาบสปอตเต็ด ทะเลสาบที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เมื่อน้ำผิวดินระเหยไปบางส่วน จะเผยให้เห็นลวดลายวงกลมหลากสีสัน วงกลมแต่ละวงประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่แตกต่างกัน เช่น แมกนีเซียมซัลเฟต แคลเซียม และสารประกอบธรรมชาติอื่นๆ สีสันของทะเลสาบจะแตกต่างกันไปตั้งแต่เฉดสีเหลือง เขียว น้ำตาล และขาว ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของธาตุที่ละลายอยู่ในแต่ละพื้นที่ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องอาศัยการแทรกแซงจากภายนอก สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นทะเลสาบปกติในบางช่วงของปี ในช่วงฤดูแล้ง จะกลายเป็นภาพโมเสกของวงกลมทึบๆ ที่คั่นด้วยชั้นน้ำหรือโคลนบางๆ เมื่อมองจากพื้นดิน พื้นผิวจะดูไม่เรียบและเป็นมันเงา แต่เมื่อมองจากอากาศ ลวดลายเรขาคณิตจะยิ่งเด่นชัดขึ้น ชุมชนพื้นเมืองในท้องถิ่นต่างยกย่องสถานที่แห่งนี้ให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มายาวนาน ซึ่งพวกเขามองว่าแบบว่าศัพท์ของสรรพคุณทางยา ด้วยเหตุนี้การเข้าถึงถูกจำกัด และได้รับการคุ้มครอง แม้ว่าจะสามารถมองเห็นได้จากถนนใกล้เคียงก็ตาม องค์ประกอบของน้ำในอดีตเคยถูกนำมาใช้เพื่อการบำบัดเบื้องต้น แม้ว่าการนำไปใช้ในเชิง ที่หมายเลข 10 การเดินทางมุ่งหน้าสู่ปลายสุดทางเหนือสุดของทวีปอเมริกาใต้ ที่ซึ่งที่ราบสูงหินอันกว้างใหญ่ตั้งตระหง่านเหนือผืนป่าและทุ่งหญ้าสะวันนา นี่คือภูเขาโรไรมา ซึ่งเป็นโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่ตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างเวเนซุเอลา บราซิล และกายอานา ต่างจากภูเขาอื่นๆ ตรงที่หินก้อนนี้ไม่มียอดเขาแหลมคมหรือยอดเขาสูงชัน แต่กลับเป็นยอดเขาราบเรียบที่ทอดยาวเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตร ผนังแนวตั้งของภูเขาสูงกว่า1,000 เมตร เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงจากทุกด้าน มีเส้นทางขึ้นเขาเพียงเส้นทางเดียวที่คณะสำรวจใช้ เมื่อถึงยอดเขา สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด อุณหภูมิลดลง ความชื้นคงที่ และพืชพันธุ์ที่พบเฉพาะในระบบนิเวศอันโดดเดี่ยวนี้ปรากฏขึ้น พื้นดินไม่เรียบ มีหินรูปร่างคล้ายประติมากรรมธรรมชาติ รอยแยกลึก และแอ่งน้ำนิ่ง เนื่องจากความโดดเดี่ยว ยอดเขาจึงทำหน้าที่เป็นโลกที่แยกตัวออกมา เมื่อเวลาผ่านไปได้มีการค้นพบฟอสซิล สิ่งมีชีวิตเฉพาะถิ่น และโครงสร้างทางธรณีวิทยา ที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการที่ไม่ขึ้นกับสภาพแวดล้อมโดยรอบ ฝนตกบ่อยครั้ง ก่อให้เกิดน้ำตกที่ไหลลงมาจากขอบผา และหายไปในพืชพันธุ์เบื้องล่าง น้ำตกเหล่านี้ซึ่งมองเห็นได้จากระยะไกล บ่งบอกถึงความแตกต่างระหว่างที่ราบสูงและป่าทึบที่ล้อมรอบ ในตอนกลางวันบางครั้งหมอกจะปกคลุมยอดเขาทำให้ยากต่อการวางตำแหน่งและเนก้นน้ำ ถึงความรู้สึกเหมือนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ขาดการเชื่อมโยงอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าจะมีบันทึกการขึ้นเขาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แต่เพิ่งมีการจัดทริปท่องเที่ยว แบบควบคุมเพื่อการท่องเที่ยว และวัตถุประสงค์ทางวิทยาศาสตร์ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ภูมิประเทศบนยอดเขา มีพื้นที่ที่มีแอ่งน้ำที่เป็นกรด พืชกินสัตว์ และมอส บัดนี้การเดินทางครั้งนี้มุ่งหน้าสู่ภูมิภาคทางตอนใต้ของยุโรปตะวันออก ซึ่งเกิดภัยพิบัติทางเทคโนโลยีที่เปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้กลายเป็นภูมิทัศน์ที่หยุดนิ่งอยู่กับกาลเวลา อันดับที่ 9 คือเขตห้ามเข้าเชอร์โนบิล ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครนใกล้ชายแดนเบลารุส พื้นที่นี้ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในปี 1986 เมื่อเตาปฏิกรณ์แห่งหนึ่งของโรงไฟฟ้าปล่อยรังสีปริมาณมหาศาลออกมา นับจากนั้นเป็นต้นมาพื้นที่ขนาดใหญ่ถูกตัดขาดจากส่วนอื่น ๆ ของประเทศ เจ้าหน้าที่ได้อพยพประชาชนหลายหมื่นคน และชุมชนที่ถูกทิ้งไว้ก็ค่อย ๆ ถูกพืชพันธุ์กลืนกินไปอย่างช้า ๆ สิ่งที่น่าตื่นตะลึงที่สุดเกี่ยวกับการเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ ไม่เพียงแต่มีสิ่งปลูกสร้างที่ถูกทิ้งร้างเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการที่ธรรมชาติได้รุกล้ำเข้ามายังถนน อาคาร โรงเรียน และโรงพยาบาลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นอีกด้วย ในเมืองปริเปียตชิงช้าสวรรค์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ยังคงนิ่งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ที่เติบโตอยู่โดยรอบ เฟอร์นิเจอร์ยังคงอยู่ในอพาร์ตเมนต์ กระดานดำยังคงมีข้อความเขียนอยู่ และของเล่นยังคงอยู่บนพื้น ราวกับเวลาได้หยุดลงอย่างกระทันหัน แม้ว่ารังสีจะยังคงมีอยู่บ้างในบางพื้นที่ แต่พื้นที่ดังกล่าวก็เปิดให้เข้าชมแบบมีการควบคุม สิ่งที่นักท่องเที่ยวพบเจอคือภาพที่ซับซ้อน ได้แก่ทุ่งนาที่ไม่ได้รับการเพาะปลูก บ้านเรือนที่ถูกวัชพืชปกคลุมบางส่วน และสัตว์ป่าที่เดินเตร่อย่างอิสระ เมื่อเดินผ่านถนนที่ว่างเปล่า เราจะสัมผัสได้ถึงการผสมผสานระหว่างการถูกทิ้งร้าง และการจัดระเบียบใหม่ตามธรรมชาติ มีพื้นที่บางส่วนที่มีระดับรังสีคงที่ และบางส่วนที่ตรวจพบความเข้มข้นสูง นักวิทยาศาสตร์และผู้สร้างภาพยนตร์สารคดี ได้ติดตามการปรับตัวของพืชและสัตว์บางชนิด แม้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย พื้นที่นี้ยังคงเป็นห้องปฏิบัติการกลางแจ้งสำหรับผลกระทบระยะยาวของรังสีต่อระบบนิเวศ มาถึงข้อ 8 การเดินทางข้ามยุโรปกลางและไปถึงโปแลนด์ตะวันตก ในพื้นที่ป่าใกล้เมืองกรีวิโน ณที่แห่งนี้คือป่าครุกเก็ต Crooked Forest กลุ่มต้นไม้ที่แม้จะเติบโตตามธรรมชาติ แต่โคนลำต้นกลับมีรูปร่างผิดปกติ ต้นสนแต่ละต้นโค้งไปทางทิศเหนืออย่างแหลมคม ก่อนจะเติบโตในแนวตั้งอีกครั้ง มีต้นไม้ที่มีรูปแบบเดียวกันนี้มากกว่า 400 ต้น ล้วนอยู่ในพื้นที่จำกัด น่าแปลกที่ป่าโดยรอบกลุ่มต้นไม้นี้เติบโตตรงและเป็นธรรมชาติ ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนสำหรับความผิดปกตินี้ สมมุติฐานมีตั้งแต่เทคนิคการเกษตรโบราณ ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดจากเครื่องมือ น้ำหนัก หรือสภาพอากาศที่รุนแรงในช่วงแรกของการเจริญเติบโต แม้จะมีการตรวจสอบแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าเหตุใดจึงมีเพียงกลุ่มต้นไม้นี้เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ เมื่อเดินอยู่ท่ามกลางต้นไม้เหล่านี้ รู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่ที่ถูกจัดแต่งอย่างจงใจ ราวกับเป็นงานศิลปะที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้น อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งบ่งชี้ว่าความผิดปกตินี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกเริ่ม และต่อมาก็กลับมามั่นคงอีกครั้ง ลำต้นโค้งมนยังคงเติบโตขึ้นด้านบนตามปกติ แต่กิ่งก้าน ใบ และความสูงเช่นเดียวกับต้นไม้อื่น ๆ ในสภาพแวดล้อม การผสมผสานระหว่างการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และการพัฒนาทางชีวภาพตามปกตินี้ ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ทางสายตาที่ดึงดูดทั้งผู้เยี่ยมชม และผู้เชี่ยวชาญ ในช่วงฤดูหนาว รูปทรงโค้งมนจะเด่นชัดขึ้น และเมื่อหิมะตก ลวดลายวงกลมที่โคนลำต้นแต่ละต้นจะเด่นชัดขึ้น ไม่มีองค์ประกอบทางกลไกหรือร่องรอยของการแทรกแซงใด ๆ เกิดขึ้น พื้นที่ทั้งหมดเปิดให้สาธารณชนเข้าชม โดยไม่มีสิ่งปลูกสร้างหรือรั้วที่มนุษย์สร้างขึ้น ป่าแห่งนี้ไม่มีทางเดินหรือป้ายบอกทางอย่างเป็นทางการที่ชัดเจน ซึ่งตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงไม่ได้รับการแตะต้อง ต้นไม้บางต้นมีส่วนโค้งที่เด่นชัดกว่า ในขณะที่บางต้นมีรูปร่างที่ผิดรูปเล็กน้อย และต่อกันที่หมายเลข 7 ทัวร์จะพาคุณไปทางใต้ของเม็กซิโกซิตี้ ซึ่งมีเกาะลอยน้ำเล็กๆ ท่ามกลางคลองโซชิมิลโก เป็นที่ตั้งของคอลเลกชันที่แปลกตา นี่คือเกาะตุ๊กตา สถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยรูปปั้นที่แขวน พังทลาย หรือแตกเป็นชิ้นๆ หลายร้อยชิ้น ประดับประดาอยู่ตามกิ่งไม้ รั้ว หน้าต่าง และลำต้นไม้ เกาะแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของชายคนหนึ่งชื่อ จูเลียน ซานตานา บาเรรา เขาเริ่มสะสมตุ๊กตาเก่าๆ และนำบางส่วนมาวางเรียงกันรอบพื้นที่ เขาทำเช่นนี้มาหลายปี โดยอ้างว่าต้องการปกป้องสถานที่แห่งนี้จากสิ่งที่มองไม่เห็น หรือเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเด็กหญิงที่จมน้ำเสียชีวิตในบริเวณใกล้เคียง รูปปั้นเหล่านี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมแตกต่างกันไป บางชิ้นมีขาเดียว บางชิ้นไม่มีตา หลายชิ้นเต็มไปด้วยดิน เชื้อราหรือแมลง เมื่อเดินไปตามทางเดินบนเกาะ คุณจะได้ยินเสียงน้ำแผ่วเบา เสียงกิ่งไม้แห้งดังเอียด และสัมผัสของรูปปั้นที่เคลื่อนไหวไปตามลม สีหน้าแข็งทื่อบนใบหน้าพลาสติก สร้างเอฟเฟกต์ของการสังเกตอย่างต่อเนื่อง ตุ๊กตาถูกจัดวางอย่างไม่สม่ำเสมอ ไม่มีลำดับที่แน่นอน บางตัวแขวนอยู่บนลวด บางตัวถูกตอกติดกับต้นไม้ หรือผูกติดกับกำแพงด้วยเชือก ในช่วงฤดูฝน ระดับน้ำจะสูงขึ้นและท่วมพื้นที่บางส่วน ทำให้รูปปั้นบางส่วนจมอยู่ใต้น้ำ เดิมทีเป็นเพียงกิจกรรมส่วนตัว แต่ปัจจุบันได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เป็นทางการ แม้ว่าเกาะแห่งนี้จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวแบบดั้งเดิม แต่นักท่องเที่ยวก็มักจะนำตุ๊กตาตัวใหม่มาจัดแสดงที่เกาะโซชิมิลโก โดยนั่งเรือขนาดเล็ก นักท่องเที่ยวมักจะนำตุ๊กตาตัวใหม่มาวางประดับไว้ณที่แห่งนี้ โดยยังคงรูปแบบการจัดแสดงที่ชาวเกาะเพียงคนเดียวได้ริเริ่มไว้ เมื่อเวลาผ่านไป สีสันของตุ๊กตาก็ค่อยๆจางลง แต่จำนวนตุ๊กตาก็ยังคงเท่าเดิม
อันดับที่ 5
ทัวร์นี้จะพาคุณเดินทางข้ามไปยังใจกลางของแอฟริกา ซึ่งปรากฏการณ์ทางเคมีได้เปลี่ยนทะเลสาบให้กลายเป็นภูมิประเทศที่ไร้การเคลื่อนไหว นี่คือทะเลสาบนาตรอน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศแทนซาเนีย ใกล้ชายแดนเคนยา ทะเลสาบน้ำตื้นและมีฤทธิ์เป็นด่างแห่งนี้ มีปริมาณโซเดียมคาร์บอเนตและแร่ธาตุอื่นๆสูง ซึ่งมาจากภูเขาไฟโอลดอยโยเลนไก น้ำจะระเหยออกจากผิวน้ำเกือบตลอดทั้งปี ทิ้งชั้นสีขาวหรือสีแดงไว้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแร่ธาตุ อุณหภูมิของน้ำอาจสูง และค่า pH สูงมาก จนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถอาศัยอยู่ได้ อย่างไรก็ตาม ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวข้องกับสัตว์ที่สัมผัสกับทะเลสาบ ในบางกรณี นกหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กอื่นๆ จะถูกกักขัง และเมื่อพวกมันตาย ร่างกายของพวกมันจะแข็งตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากผลกระทบของแร่ธาตุ ผลที่ได้คือรูปร่างเหมือนหิน ราวกับว่าพวกมันถูกเปลี่ยนเป็นรูปปั้นตามธรรมชาติ ช่างภาพบางคนได้บันทึกภาพซากเหล่านี้ไว้ และนำไปวางไว้บนหินใกล้เคียง เพื่อแสดงให้เห็นผลกระทบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถึงกระนั้น กระบวนการนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สัตว์จะตาย ถูกเปิดเผย และร่างกายของมันถูกปกคลุมด้วยเปลือกแข็งที่ยังคงรูปร่างเดิมไว้ บริเวณโดยรอบของทะเลสาบแห้งแล้ง มีชั้นผิวน้ำแตกร้าวจากความร้อนและการระเหยของน้ำ สีของน้ำจากอากาศมีตั้งแต่สีแดงเข้มไปจนถึงสีส้ม โดยมีสีชมพูหรือสีเทาปนอยู่บ้างตามฤดูกาล แม้จะมีลักษณะที่ไม่น่าดู แต่ทะเลสาบแห่งนี้ก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ที่สำคัญของนกฟลามิงโกสายพันธุ์เล็ก ซึ่งได้พัฒนาการปรับตัวเพื่อทำรังบนเกาะชั่วคราวที่เกิดจากการระเหยของน้ำ ความแตกต่างระหว่างชีวิตของนกเหล่านี้กับรูปร่างของลำตัวที่แข็งกระด้างที่เหลืออยู่รอบทะเลสาบ สร้างภาพที่ทรงพลัง พื้นที่นี้ยังไม่ได้รับการพัฒนา และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวต้องเดินทางเพื่อเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรง แพ้ ทัวร์นี้ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงโพสต์ที่ 4 ตั้งอยู่ในเอเชียกลาง ในทะเลทรายคาราคุม ในเขตเติร์กเมนิสถาน มีหลุมอุกกาบาตดาวาซา หรือที่รู้จักกันในชื่อ ประตูสู่นรก หลุมอุกกาบาตนี้เป็นผลมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2514 เมื่อทีมขุดเจาะของสหภาพโซเวียตทำให้พื้นดินถล่มลงมาขณะกำลังค้นหาแหล่งก๊าซธรรมชาติ พื้นดินทรุดตัวลง ก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เริ่มปล่อยก๊าซมีเทนออกมา เพื่อป้องกันการสะสมของก๊าซอันตราย วิศวกรจึงตัดสินใจจุดไฟเผาหลุมอุกกาบาตโดยหวังว่าจะดับลงภายในไม่กี่วัน อย่างไรก็ตาม ไฟยังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่องนับแต่นั้นมา ปัจจุบันหลุมอุกกาบาตมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 70 เมตร และลึก 20 เมตร ภายในหลุมอุกกาบาตมีเปลวไฟลุกโชนจากหลายจุด ก่อให้เกิดแสงเรืองรองที่มองเห็นได้เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ในเวลากลางคืน แสงสีส้มจะเปลี่ยนภูมิประเทศที่แห้งแล้ง ให้กลายเป็นฉากแห่งแสงสว่างและความร้อนอย่างถาวร อุณหภูมิที่ขอบหลุมอุกกาบาตสูง และกลิ่นของก๊าซยังคงคงที่ ไม่มีสิ่งก่อสร้างหรือรั้วป้องกันใด ๆ มีเพียงผืนแผ่นดินแคบๆที่กั้นระหว่างนักท่องเที่ยวกับขอบเพลิง แม้พื้นที่นี้จะอันตราย แต่สถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องนี่ไปแล้ว ทิปดับที่ 3 ทัวร์จะพาคุณดำดิ่งสู่ใต้ดินของกรุงปารีส ที่ซึ่งเครือข่ายอุโมงค์ต่างๆ เต็มไปด้วยซากศพมนุษย์นับล้าน อุโมงค์เหล่านี้คือสุสานใต้ดินปารีส Paris Catacombs โครงสร้างที่ประกอบด้วยทางเดินมืดมิดที่บรรจุกระดูกมนุษย์นับล้านชิ้น เดิมทีอุโมงค์เหล่านี้ถูกขุดเป็นเหมืองหินมานานหลายศตวรรษ แต่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 พวกมันเริ่มถูกใช้เป็นที่เก็บอัฐิ เมืองกำลังประสบปัญหาสุสานที่แออัด จึงตัดสินใจย้ายซากศพไปยังระบบใต้ดินนี้ กระดูกถูกวางซ้อนกันอย่างเป็นเบราเบ้ก่อเป็นเสา กำแพง และลวดลายเรขาคณิต เมื่อเดินผ่านทางเดินต่างๆ จะสังเกตเห็นกะโหลกที่เรียงกันอย่างแม่นยำ กระดูกต้นขาที่เรียงเป็นแถว และโครงสร้างสมมาตรที่ทำจากซากศพมนุษย์ล้วนๆ สภาพแวดล้อมโดยรวมชื้น เย็น และมีแสงสว่างน้อย มีทั้งส่วนที่เปิดให้สาธารณชนเข้าชม และส่วนที่ปิดตาย ซึ่งมีเพียงผู้เชี่ยวชาญหรือนักสำรวจผิดกฎหมาย ที่รู้จักกันในชื่อ Cataphiles เท่านั้นที่จะเข้าไปได้ บรรยากาศจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเข้าไปในเครือข่ายใต้ดิน เสียงเบาลง อากาศหนาขึ้น และความรู้สึกราวกับถูกล้อมรอบด้วยซากโครงกระดูก ยังคงดำรงอยู่ตลอดทุกส่วน บางส่วนมีจารึก วันที่ หรือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงที่มาของซากเหล่านั้น แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะอยู่ใต้ดิน แต่ก็ยังคงรักษาโครงสร้างที่เป็นระเบียบไว้ได้ เพดานต่ำ พื้นไม่เรียบ และผนังที่ก่อขึ้นจากกระดูก ผสมผสานกันจนเกิดเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ญี่ปุ่น สู่พื้นที่ป่าที่ตั้งอยู่กระเชิงภูเขาไฟฟูจิ ณ ที่แห่งนี้คืออาโอกินาฮาระ หรือที่รู้จักกันในชื่อป่าแห่งความเงียบ ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ รากไม้บิดเบี้ยวและดินภูเขาไฟ โดดเด่นด้วยความเงียบสงบและพืชพันธุ์ที่หนาแน่น ภูมิประเทศไม่เรียบมีรอยแยกลึก ท่อลาวาที่พังทลาย และบริเวณที่เข็มทิศทำงานผิดปกติเนื่องจากมีแร่ธาตุสูง การเดินไปตามเส้นทางจะช่วยลดเสียงลงอย่างเห็นได้ชัด ใบไม้ที่ปกคลุมหนาแน่นบดบังลมและลดแสงแม้ในตอนกลางวัน เส้นทางที่ทำเครื่องหมายไว้จะเบี่ยงออกไปสู่พื้นที่ที่คนสัญจรน้อย ซึ่งมีพืชพันธุ์ปกคลุมอยู่มากมาย แม้ว่าป่าแห่งนี้จะเป็นเรื่องราวมากมาย แต่สิ่งที่ทำให้ป่าแห่งนี้ดูน่าขนลุกเป็นพิเศษ คือบรรยากาศทางกายภาพ ไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่าให้เห็น และต้นไม้ส่วนใหญ่มีกิ่งก้านสูงต่ำทำให้มองเห็นได้ไม่ชัดเกินกว่า 2-3 เมตรข้างหน้า นักท่องเที่ยวบางคนติดตั้งเทปพลาสติก หรือเชือกเพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางในพงหญ้า เนื่องจากภูมิประเทศเริ่มซ้ำซากจนแยกไม่ออก มีเส้นทางเดินป่าอย่างเป็นทางการ แต่หลายคนเลือกที่จะเดินออกไปนอกเส้นทางที่กำหนดไว้ สภาพภูมิประเทศของป่าทำให้เสียงต่างๆ ถูกดูดซับได้อย่างรวดเร็ว เมื่อคุณหยุดพัก ความเงียบสงบก็สมบูรณ์แบบ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีน้ำไหล ไม่มีเสียงใบไม้เสียดสี พื้นผิวดินถูกปกคลุมด้วยรากไม้ มอส และเศษซากพืชพันธุ์หนาทึบ ถ้ำธรรมชาติบางแห่งที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ ยังคงซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางต้นไม้